อรุณสวัสดิ์ครับนะโอ อ่ะเดี๋ยวรอสมาชิกอีกหนึ่งท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่หมาป่าผู้ล่าปลา Lonewolf-fishing อีกแล้วนะครับวันนี้เช้านี้เรามากันกับนี่ครับผมน้าต้นนะครับผม
ดีครับ
วันนี้เรามี plan ในการล่าปลาชะโดที่ กว๊านพะเยานะครับ บรรยากาศเช้านี้สดใสมากเลยเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราไปลุยกันจะได้ปลากันหรือเปล่า ก็เดี๋ยวเช้านี้มาเตรียมอุปกรณ์นะครับแล้วก็ เดี๋ยวน้าโอจะพาเลาะหาหมายกัน กว๊านพะเยาก็เป็น หมายครูของผมนะครับมาครั้งแรกนี่คือประทับใจมาก
ไปหาเหลาฟังมดคือยัง มันเจ็บกดนะ
เจ็บกด
เหลาฟังมด เป็นได้
ได้กระสูบข้างนอก เดี๋ยวไปมีนานี่ ไปทะเลแล้ว ก็บรรยากาศเช้านี้นะครับผมที่กว๊านพะเยาก็เย็นๆนะเพื่อนๆแดดเริ่มมาละแต่ถามว่ากลัวไหมกลัวครับ เพราะว่ากว๊านพะเยาจะไม่ค่อยมีต้นไม้ให้เราได้หลบ เท่าไหร่หนึ่งเวลาแดดร้อนๆหมายนี้ก็จะมีเป็นพวกกระสูบนะครับชะโดปลาช่อนแล้วก็ช่วงนี้เขาเพิ่งเคลียร์พวกสวะออกไปเยอะเลยนะเพื่อนๆวันนั้นเรามาเช็คหมายดูว่า จะมีปลากัดหรือเปล่านะครับ นี่ต้องถามคนนี้ มีปลาไหมครับนะ
มีเยอะแยะ
โนบอกเยอะแยะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้เราได้ปลานะครับ นั่นนะ ติดต่อ เนี่ยวันนั้นไปกิ้วกับหมอกเอฟบะปอกเนี่ยไอ้ไหลครบนะ เออได้กับปะปอกแต่ครบนักขนาด
คุตอได้จัดหลายว่ะคุตอได้ตัวใหญ่นะ สองโล
แกไปตีมงเลยนะ
โอ้แก่แก่สองโล โอ้โหแก่ก็
เออประมาณโลไปสองโลได้เป็นไง ประมาณนั้นนะ เออเออ ปลาอย่างวะ ปลาโดนี่กะ โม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 ขึ้นมาเด้อ ฮะฮะ
อืมข้างไหนนี่เราข้างในมาด้วย
คืนก่ะ
ไม่มากินป่ะ ฮะ เนี่ยเนี่ยผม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 
อ๋อมันอยู่ก่อนนี่ไอ้เจอฝูงปลาจิบนะเพื่อนๆแล้วก็ น่าจะเป็นฝูง ไอ้ป๊อกนะครับ <laughs> เหยื่อปากอะ
โอ้
ตัวใหญ่นะจิ๊บ จิ๊บขนาดนั้นอะ ใหญ่ไอ้ใหญ่นะ
โอ้โห
ของยังไงเยอะแล้ว
ฮะ
ของยังเยอะ
มาเซีย
กี่บาท
สองร้อยสามสิบ
ฮะ ไปโอ้มาถอนก็ไม่วะ
ต่อต่อง่ายเหรอ
ก็หมายแรกปลาจิบเยอะมากเพื่อนๆแต่ไม่เป็นที่น่าพอใจเพราะปลาไม่กัดเลย ตั้งแต่เล็กจนเติบโตขึ้นมา ในความที่เป็นแค่เด็กผู้ชายคนหนึ่ง ที่เติบโตมาจากครอบครัวที่อาจจะไม่ได้เพียบพร้อมอะไรมากมายนะครับ ชีวิตในวัยเด็กก็ได้เห็นเพื่อนๆได้มีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวตามที่ต่างๆมีกิจกรรมทำมากมายมีของเล่นเยอะแยะ บางทีก็ทำให้เรานึกอิจฉาครับว่าทำไมแบบเราไม่มีอย่างเขาบ้าง ก็น้อยใจในโชคชะตาเล็กๆ จนโตมาได้ทำงานพอมีรายได้ ให้ตัวเองบ้าง เลย เป็นจุดจุดหนึ่งที่ทำให้เราเริ่มคิดที่อยากกลับไปทำในส่วนที่เราขาดหายไปในวัยเด็ก ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็แค่กิจกรรมกิจกรรมหนึ่งที่บางทีก็ เป็นการเติมเต็มช่วงเวลาที่ขาดหายไปในช่วงของวัยเด็กนั่นเอง นั่นคือการตกปลาของผมนั่นเองครับ ก็ยังเงียบๆอยู่นะครับ มีกัดบ้างตัวเล็กๆ ยังไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นฮะ ต้องหาใหม่ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เลาะตามตลิ่งนะครับ ตีสุ่ม บ้านอยู่หิมนี่หมออ้อยไหมวะเนาะ จำป่า เออ เออหมดเวลาแล้วบ่เฮ้ย เนาะ ขวายแล้วเนาะ ก็ในส่วนนี้ของกว๊านพะเยาเพิ่งมีการขุดลอกนะครับ ก็จะ หมายก็จะสภาพประมาณนี้หน่อย ก็ขุดลอกไปได้สักพักแล้วนะครับ น่าจะประมาณสัก อาทิตย์สองอาทิตย์ละ จุดนี้เนาะ ปลาอย่างวะ ปลาโดนี่กะ เมื่อกี้ผมขึ้นไปซื้อ นะครับผมกับข้าวเมื่อเช้าไม่ได้ซื้อลงเรือมานะครับผมแล้วก็ซื้อน้ำเปล่าหมด ก็ วันนี้อากาศร้อนมากเลยครับเพื่อนๆอากาศร้อนจริงๆเลยนะฮะเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำมันก่อนนะครับใช่ไหม ใช่ไหมกินข้าวกินน้ำมันก่อนใช่ไหมเอาน้ำเย็นๆเนาะโอ้โอ้ไม่ใช่ละ สองแต้มมานะเพื่อนๆเผลอแป๊บเดียวเองกว๊านพะเยา อ๋อคนเพิ่งกินข้าวล้ำเนาะ
อืม
ในป่าได้กินข้าวล้ำเนาะ
<laughs> เหมาะ
เมื่อกี้ลองเล่าเหตุการณ์เมื่อกี้ให้ฟังหน่อยดิเป็นยังไงบ้างครับ
มันมีคนคนหนึ่งครับโทรมารบกวนเวลาตกปลานะครับ ฮัลโหล
เดี๋ยวแป๊บนึงเลยเซเว่นเดี๋ยวกำลังจะวนไปเซเว่น
อ๋อเออเออโอเค
จะเฮ้ยไปขึ้นเรือตรงไหน
โทรมาสองสามสายนะครับ ว่า ว่า ใหญ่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 
ไม่รู้โทรมาทำไมเยอะแยะนะครับ
เออกัดข้างเรือฮัลโหลฮัลโหล สามโลอะ
แล้วก็ได้เฉยเลยนะครับ
ตอนเขากำลังจะถามว่าได้ปลาหรือเปล่าเนาะ
สองตัวแล้วสามสี่ตัวรุดไปแล้ว
ก็ได้ผลงานมาแล้วครับสองตัวเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อวันนี้อากาศร้อนมากเลยเพื่อนๆน้าโอ๋ไผ่ปะเนี่ย
โอ้สบาย
ร้อนจนร้อนจนหมวกเป็นรู <laughs> แต่ลมไม่ค่อยมีนะครับลมไม่มีเลยแหละถือว่าเป็นเป็นบรรยากาศการตกปลาที่ถือว่าโอเคถ้าดีกว่ามีลมแรงเนาะเพราะว่ากวานพะเยาก็ขึ้นชื่อเรื่องลม ลงกำเดียวมันได้ว่ะ
เย็น
จิก หนึ่งเตโมงเดี๋ยวขึ้นหนึ่งเตโมงว่ะ
โอ้แล้วนี่เต็มโมงอ่ะ
อย่านะ
มีอยู่ขอเดียวก็ยังติดอยู่เนาะ
มาวันนี้นะครับช่วงบ่าย วันนี้เราจะมา test เหยื่อกันนะครับ บี เอช เอ็ม เลย บ้านฮามีนะครับนี่ หนึ่งซองร้อยยี่สิบบาทนะครับมีทั้งหมดอยู่
หกตัว
หกตัวนะครับ
แกะไปใช้ตัวหนึ่งละ
สั่งซื้อได้ที่ ร้านพี่โอพะเยาฟิชชิ่งนะครับ แถว กวานพะเยานะครับหาได้ง่าย search เฟซบุ๊กก็เจอนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะนี่วันนี้ว่าจะเป็นยังไง
ก็เกี่ยวเหมือนหนอนยางปกติเลยนะครับ นะครับเป็นปลา เป็นพลาสติก นะครับผมเหนียว ก็ง่ายๆครับผม เจาะเข้าปาก ทะลุลงคาง นะครับ มีเข้าหัวเบ็ดแล้วก็วัดดูนะครับ ทั่วไปเลยทะลุตูดขึ้นมานะครับ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ นะฮะ แล้วก็เหน็บไป
อ้วนไว้ไว้ว่าอัน
เกสรเบ็ด
วัดวัดเดี๋ยวก็
เกสรเบ็ดนี่ครับ
วัดจากน้ำ
อ่ะ เดี๋ยวให้ tester เขาลองดูนะครับผมเอาไปใส่ให้แล้วเอาไปลองดู โอ้โหตุยมาคะ หอมใจ บึก เนี่ยอย่างพิษปะออกบ้านมันนี่ เคาะก็ก็ว่าก้อมได้ เฮ้ยโดนแล้วนะโห โดนแล้วนะโห ม ไอ้จรวดเล็กนะครับ นี่ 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 กัดกบไม้ แหม
มันก็มันก็บอกแล้วข้อไอ้แม่ เดี๋ยวถ้ามันกินตัวมันเป็นไม้เกลือ
นี่นี่ก็ได้ได้สอง
ไปตักตัวใหญ่นะตักตัวใหญ่นะ ตัก
อืมใครเบรกนะกะ สองตัวติดเลย พวกคุณทำบุญด้วยอะไรเนี่ยผมยังปามอยู่เลยเพื่อนๆรอบนี้ผมไม่เอาด้าดำแล้วนะครับ
เคาะจ้าลงก็ได้เคาะจ้าลง นั่นเดี๋ยวเอาพอพอแนวแนว
โหแล้ว โห โหแล้วโอ้ยบ้า โหแล้ว โอ้ยบ้า
เคาะขายตั้งน้องนอกวัน อยู่ในก่อ เฮ้ยมันเป็นก่อเขาพุทธมากองอ่ะ
อีกแล้วเหรอ ใจค่ะ โอ้ยหมานจริงๆ จะพาต้นมาเชือดโดนต้นเชือดซะแล้วนะครับ
ป่านะ
ป๋า
ติดต่อป่าติดต่อยังอยู่อยู่
เดี๋ยวมันต้องว่ายออกยันสายครับ ตีรุดแล้ว ได้ป่าเฉย ดูดิดูดิเพื่อนๆโอ้ยมันกินแบบนั้นเหรอ ระวังนะแข่งฮะ เราเว้ย สงสัยต้องเปลี่ยนเหยื่อแล้วครับเอ๊ยยังไงเนี่ยคนเนี้ย
อะไรครับ
สามสี่ตัวแล้วนะเพื่อน
ขยันเท่านั้นครับ
ผมก็ขยันเหมือนกันนะแต่ผมเปลี่ยนเหยื่อก่อน
แรงมากครับตอนนี้ ลมแบบนี้
กำลังตักอมมีลม
วันนี้จักเต็มใจเลย
เอ้ยพาลมมาด้วยวะเนี่ย
กำลังอู้ตะกี้โอ้วันนี้ดีครับลมไม่มีว่ะวันนี้ดีครับลมแรงลมแรงมากๆเลยครับชอบมากเลยครับ แรงอีกนะครับผม เอาลมแรงๆเลย ต้องไปมัดอยู่ลายพวกนั้น
ตอนนี้ครับสี่ ต้นเริ่มละ เออแกงเด็กดีไง ไม่นะ ไม่นะ อะไรคุณเนี่ย คุณเอาผมมาเชื่อใช่ไหมคุณต้น
ละมันมาละมันมาละ
ปล่อยปลาก่อนปล่อยปลาก่อนดูมันอ๋ออ๋อผมจะซูมคอร์เนอร์นี่นะ ต้องซูมให้ใกล้นะครับปลาตัวนี้ ต้องซูมใกล้ๆ แดดร้อนมากเลยเพื่อนๆ ขึ้นมา พักก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นไปลุยต่อใหม่
ไม่ไหว ลมแบบนี้ แดดแบบนี้นะครับ
นอนกะครับไข่ไปอยู่บดายอยู่ตกป่าอย่างแข็งแรงนอนกะครับพี่น้อง ของออกแล้วเบยตีของด้วยเว้ยไปเฮ้ยลุกไหนเอาเรือออก เอาเรือออกเร็ว เร็วเร็วมันลุกเร็วมันลุกเร็ว ไปเลยไปเลยไปนะไปแล้ว เมื่อกี้รีบวิ่งกันลงมาเลยครับไต่บอกไต่เจอคอกนะครับนอนพักกันอยู่เพราะว่าลมแรงมากเลยเพื่อน ทะเลชัดๆนะครับผมแล้วก็มีคนเหงาหลับตรงนี้หนึ่งคน นะเดี๋ยวลองไปดูหาคอกดูว่าจะยังเจออยู่หรือเปล่าเพราะลมแรงมากเลยเนี่ยชัวร์นะไต่ ไปไปหาคอกกัน
ไหลแล้วไง ไหลแล้วก็
มีลิโคเนี่ย มันเลาะไปตั้ง
เหตุผลในการออกมาใช้ชีวิตของแต่ละคนนั้น ย่อมมีพื้นหลังที่แตกต่างกันอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเติมเต็มความฝันในวัยเด็ก หรือเพื่อเป็นการค้นหาตัวตนกับการทำอะไรใหม่ๆ จะไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรครับ ทุกสิ่งแล้ว ล้วนแต่เป็นความทรงจำดีๆให้เราได้ทั้งนั้นครับ จะไม่ว่าด้วยประสบการณ์แบบไหนยังไง การที่ได้ออกมาเผชิญโลกกว้างได้ออกมาใช้ชีวิต มันก็เป็นการเติมเต็มให้ชีวิตเรานั้นดูมีสีสันดูมีอะไรมากขึ้นครับ ออกมาใช้ชีวิตกันเถอะครับเพื่อนๆ พบข้างเรือนี่ดัด คนมันจะมาเนาะ อีกแล้วนะเพื่อนๆ กอมาจะถึงข้างเรือแล้วกัดเฉย
ดูป๊อกนะครับ
อะไรเนี่ย
เออไปละ
ก็ตอนนี้สถานการณ์ไม่เป็นใจเลยนะครับลมแรงมาก แล้วก็มีร้านกาแฟนะครับผมอยู่ใกล้ๆตรงนี้ เดี๋ยวเราไปหากาแฟกินเครื่องดื่มเย็นๆกินกันก่อนนะครับผมรอ จังหวะลมหยุดลมนิ่งก่อนเนาะ ไป บรรยากาศร้านโอเคเลยนะครับริมกวาน บรรยากาศริมกวาน ร้านสวยมากเลยนะ เดี๋ยวเราพักกันสักแป๊บหนึ่งครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปตกปลากันต่อนะฮะรอลมสงบก่อนอย่างนี้ตกไม่ได้เลยเพื่อนๆ คือลมพัดประมาณนี้ถ้าไม่บอกว่าอยู่กวานพะเยานึกว่าทะเลนะเพื่อนๆนี่บรรยากาศแบบนี้ ดื่มของหวานกันนิดหน่อยนะจ๊ะ เราเดี๋ยวหาที่นั่งกันก่อนนะครับ ก็ ลมเริ่มเบาแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้เย็นละห้าโมงกว่านะครับผมออกมาตีปลากันต่อ ผมจะรอดไหมนะครับเพื่อนๆปลาได้ค่อนข้างเยอะนะครับประมาณหกเจ็ดตัวนะครับแต่ไม่มีของผมเลยสักตัว เจอครอกนะครับ ขอปลาเตอร์ครับสาธุ เอาตัวน้อยก็ได้เอาตัวใหญ่นี่อ๋อ จะได้ก็ว่า
หลูอะไรล่ะ
ลูกมันไหลเนี่ยมันเนาะ
ในของ
นี่เหรอ โอ้
กระซุบ เออ ต้นไม้มาเนี่ย
เปลี่ยนเหยื่อมาบัดต้นมันหวานแล้วไปละ โอ้หมานหมานเหงากินข้างเรือแต่เราเรื่องต้นเนาะ นี่นะเพื่อนๆคนหมาน หลุดไปแล้วเหรอเออนี่ไงปล่อยมันเถอะเอ็นดูมัน ทับสายก่อน อุ้ยตุ๊บกำเนอะไอ้นี่นี่
เฮ้ยตัว
นี่เนอะไอ้ นี่นี่
เฮ้ยตัวแต่เฮ้ย
นี่ ตุ๊บกำเนอะตุ๊บกำเนอะ
เฮ้ยตัวใส่ใช่ไหมเนี่ยพี่เนี่ย โอ้เฮ้ยโอ้เฮ้ย
ขอกง่ายเงา
อยู่ที่ไม่มายา
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวต้นไหนเนาะ
ตัวเอ็มต้นนะ
เออ
ข้อขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เปลี่ยนเหยื่ออะไรก็ไม่กัดกัดเอ่อ spinnerbait ของผมทีเดียว นะฮะตอนนี้ผมก็พยายาม ตื้ออยู่ จะได้ตัวไหมครับวันนี้ ผมจะรอดไหมรอด อยู่นะ สะดุ้งหมด
อ่ะอยู่กับนี่
อยู่อยู่ อยู่ถึงขอ
หักคอหักคอ เออลงไปมันหนีแรงไง
แรงก็บอกคอยหันจิ๊บนะ
เข้าปากอ่ะ
อืม เออไอ้ขอกกับบันได้ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับทริปกวานพะเยานะครับก็สถานการณ์ก็ไม่ค่อยเป็นใจเลยเพื่อนๆนะครับตอนเช้าๆก็โอเคอยู่มีปลาจิบนะครับได้ปลากันมาบ้างแต่พอช่วงบ่ายมาปุ๊บลมแรงมากนะครับไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์ต้อง Lonewolf-fishing ไว้ด้วยนะครับผมไงเจอกันใหม่ทริปหน้าอยากให้ไปที่ไหนคอมเมนต์ได้นะครับ See you บ๊ายบายครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh.